เหรียญนี้นะครับเขาเรียกเหรียญ รุ่นครบรอบ รุ่นครบรอบ รุ่นครบมรณภาพ 25 ปีนะครับ พระอาจารย์มั่น นี่นะครับ เส้นแตกนะครับแบบนี้นะครับ ตรงตัวอุนะครับ ตัวอุก็จะมีเส้นแตกวิ่งยาวแตกวิ่งยาว แตกวิ่งยาว ทะลุวงกลมนี่ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวพระเครื่องทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุย.โวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับการแนะนำนำเสนอนะครับ วิธีดู และราคาเล่นหากันณปัจจุบันนะครับ ของวัตถุมงคล เหรียญนะครับของเกจิอาจารย์นะครับ สายกรรมฐานสายอิสานนะครับ ครับและก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของก้างนาโคไว้ด้วยนะครับ
คลิปนี้นะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ เหรียญนี้นะครับเขาเรียกเหรียญ รุ่นครบรอบมรณภาพ 25 ปีนะครับ พระอาจารย์มั่น ออกปี 2517 นะครับ เหรียญก็เป็นลักษณะเหรียญแบบรูปทรงกลมนะครับ ทรงกลมแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นนะครับ หันหน้าตรงแบบครึ่งองค์นะครับ แบบนี้นะครับ ข้างล่างระบุนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พิมพ์ทั้งด้านหลังนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นชุดยันนะครับ ในวงกลมนะครับ ตรงนี้จะมีอักษรย่อฝอฝาอยู่นะครับ ย่อมาจากอาจารย์ฝั้นนะครับ แล้วก็มีอักขระคาถาล้อมรอบแบบนี้นะครับ ข้างล่างระบุนะครับ ครบรอบ 25 ปีนะครับ
การจะสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยทางวัดนรนาถสุนทริการามนะครับ เขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับ จะได้สร้างนะครับศาลาบำเพ็ญกุศลขึ้นมาหนึ่งหลังนะครับ ทางคณะกรรมการวัดนะครับ จึงได้จัดหาทุนในการดำเนินการก่อสร้างนะครับ จึงได้ขออนุญาตนะครับ พระอาจารย์ฝั้นอาจารโล วัดป่าอุดมสมพรนะครับ จังหวัดสกลนคร จัดสร้างเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ขึ้นมานะครับ เพื่อสมนาคุณ ผู้ที่มีจิตศรัทธาบริจาคนะครับ แล้วก็ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวของ พระอาจารย์มั่นนะครับ โดยได้ตั้งชื่อรุ่นนี้ว่า รุ่นครบรอบมรณภาพ 25 ปีนะครับ เมื่อทำการจัดสร้างเหรียญ รุ่นนี้เสร็จนะครับ ก็ได้นำไปถวาย พระอาจารย์ฝั้นนะครับ พระอาจารย์ฝั้นเมตตา ปลุกเสกให้นะครับ 9 วัน 9 คืน แล้วก็ได้นำไปให้หลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพล หลวงปู่บุญมา พระอาจารย์จันทร์นะครับปลุกเสกให้อีกนะครับ สำหรับเนื้อที่จัดสร้างนะครับไม่ได้ระบุไว้นะครับแต่ว่าเท่าที่พบเจอนะครับเล่นหากันนะครับมันมีเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ จำนวนการจัดสร้างก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ น่าจะสร้างน้อยพอสมควรนะครับ
วิธีดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นคร่าวๆนะครับเป็นแนวทางในการศึกษานะครับพิมพ์หน้านะครับพิมพ์หน้า มาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับพิมพ์หน้าพระอาจารย์มั่นนะครับต้องแบบนี้นะครับ เส้นขอบตานะครับเส้นขอบตานะครับคมชัดเจน คมชัดๆอย่างนี้นะครับ มีเม็ดในตานะครับเม็ดในตากลมๆทั้งสองข้าง เส้นสายตรงนี้คมชัดนะครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับเป็นตัวแกะแบบนี้นะครับ หัวตัวหนังสือก็จะกลมๆนะครับเป็นจุดๆกลมๆแบบนี้นะครับ ขอบเหรียญจะยกสูงขึ้นนะครับตั้งยกสูงขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญจะยกสูงขึ้นนะครับ นี่นะครับเส้นขอบตานะครับ นูนคมชัดนะครับเป็นในตากลมๆทั้งสองข้างนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้จะมีเส้น วิ่งลงมานะครับเป็นขีดเส้นวิ่งลงมานะครับ นี่นะครับเส้นขีดแบบนี้นะครับ ทางด้านหลังนะครับตรงช่วงห่วงหูเหรียญนะครับตรงขอบตรงนี้ ลึกๆคมๆนะครับต้องลึกๆคมๆนะครับตัดตรงนี้ก็ตัดขาดชัดเจนนะครับ มีรอยปิ้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ตรงนี้ต้องลึกๆนะครับช่วงนี้นะครับ ห่วงหูเหรียญก็จะเจาะพอดีนะครับไม่ใหญ่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับตรงอักขระยันต์ตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกวิ่งมาชนขอบนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเส้นแตกนะครับวิ่งชนขอบนะครับแบบนี้นะครับ ตรงอักขระยันต์ตรงข้างล่างนะครับที่ใกล้ๆคำว่าปีนะครับตรงนี้จะมีเส้นแตกวิ่งมาชนวงกลมนี่นะครับ แล้วก็ตัวอุนะครับตัวอุตัวนี้นะครับจะมีเส้นแตกวิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเส้นแตกนะครับแบบนี้นะครับ ตรงตัวอุนะครับตัวอุก็จะมีเส้นแตกวิ่งยาว ทะลุวงกลมนี่ออกมาเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดก็จะเป็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ หยาบๆถี่ๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ตัดถึงยุคนะครับแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับจะตัดแบบนี้นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ
ครับนั่นก็เป็นเหรียญของหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับ เป็นเหรียญดีปีลึกนะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับราคาเล่นหาตอนนี้ก็ยังไม่แพงมากนะครับ สภาพที่เห็นอยู่นะครับก็ประมาณ 500-600 นะครับแต่ถ้าสวยๆก็น่าจะเป็นพันขึ้นไปนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นเหรียญรุ่นไหนยังไงนะครับขอติดตามนะครับขอบคุณครับ